เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ถือกันว่าเป็นพระอารามหลวงหรือวัดประจำรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 ครับ ตั้งอยู่ที่ เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ย่านบางลำพูครับ วัดนี้สถาปนาขึ้นโดย สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่ 3 ครับ เป็นวัดที่สังกัดนิกายเถรวาท ธรรมยุติกนิกาย มีองค์พระประธาน แตกต่างจากวัดทั่วๆไปก็คือ มีพระประธาน2 องค์ครับ นั่นก็คือพระพุทธชินสีห์ และ พระสุวรรณเขต ซึ่งพระพุทธชินสีห์นี้อัญเชิญมาจาก วิหารด้านเหนือของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ส่วนพระสุวรรณเขตหรือว่าหลวงพ่อโต อัญเชิญมาจากวัดสะตะพาน จังหวัดเพชรบุรีครับ ใต้ฐานขององค์พระพุทธชินสีห์นี้เป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรังคาร ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 จึงถือกันว่าเป็น วัดประจำรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 6 เมื่อครั้งอดีตนั้นได้รวม วัด บวรนิเวศวิหารซึ่งแต่เดิมเรียกว่าวัดใหม่ เข้ากับวัด รังสีสุทธาวาส รวมเข้าเป็นวัดบวรนิเวศวิหาร พระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญที่อยู่ใน วัดบวรนิเวศวิหารยังมีอีกเช่น พระพุทธรูป พระไพรีพินาศ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงสร้างขึ้นสมัยที่ พระองค์ผนวด ประทับอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2499 พระพุทธรูปปางห้ามสมุทร ได้ รับนาม ประทานจาก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ว่าพระพุทธ นราวันตบพิตร เป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่ง อยู่คู่กับ วัดบวรนิเวศวิหาร และยังมี เจดีย์ใหญ่ ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เด่นสง่าอยู่กลางวัดบวรนิเวศวิหารอีกด้วยนะครับ วัดนี้มีเจ้าอาวาสมาแล้ว 7 รูปครับ และเป็นวัดที่มีสมเด็จพระสังฆราชมากที่สุดถึง 4 พระองค์ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือสมเด็จพระวรรณรัตน์ จุลพระมคุตโต นี่คือ วัด ที่ถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 อยากให้มีโอกาสได้ไป เยี่ยมชม นมัสการ องค์พระพุทธปฏิมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระประธานทั้งสององค์คือพระพุทธชินสีห์และพระสุวรรณเขตซึ่งทั้งสององค์นี้อยู่ในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารครับ นี่คือพระอารามหลวงที่สะท้อนถึงพระราชศรัทธาของ พระมหากษัตริย์ของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ครับ